การขับร้องและชมการออกสเต็ปจากน้องเบล
สรำสรำมนาหาชาเชเล่นลิเก เป็นโก ยิ้มกันจังเลยตังอยู่ครบ เล่นดีหรือก็ยังไม่ดังไม่โด่ง
โยกหน่อยพ่อของท่าน
สอนดาวดังดังงานเต็มทั้งปีแต่ตัวเบลนี้ไม่มีคนลงเกิดเป็นตัวโกงมันน้อยใจ
โชว์สรรพคุณ เฮ้ย
น้อยใจ
ก็เขาชอบเล่นเป็นตลกมากกว่าสิ
ก็ให้กูหล่อบ้างก็ได้
อย่าไปน้อยใจพวก
เล่นโกงเล่นโกงทั้งปีแฟนคลับไม่มีตามมาคล้องมาลาย
เจ้า ฮึ
เพิ่งได้พวงเดียวเนี่ย
เขากำลังแม็ก
บางทีต้องยืนมองคนมากร้องไห้ พระเอกพระรองรุมโคกันจังตัวโกงยังไม่ได้สบายยืนน้ำตาไหลต้องร้องไห้เข้าโล
เฮ้ย ดูซิมีมาอีกไหม
กูยืนมองอยู่เนี่ย
มาแล้วมาแล้วพระองค์ท่านมาแล้วพระยะค่ะ มาแล้ว ขอขอบคุณอย่างสูงครับผมที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ
ขอบคุณครับ
ดาวตลกเอ้ยไม่ใช่ดาวร้ายนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอเวลากันสักนิดหนึ่ง